พอฮุนเซนปล่อยคลิปอนุทิน บอกเราต้องอุ้มอนุทินเพราะคือนายกรัฐมนตรี ทั้งๆ ที่เป็นคลิปที่ไม่เกี่ยวกับการแก้ไขสถานการณ์บ้านเมืองเลย แล้วไปคุยอะไรกันก็ไม่มีใครรู้ พอฮุนเซนปล่อยคลิปนายกอิ๊ง ทั้งๆ ที่เป็นคลิปการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งตามแนวชายแดน กลับเอามาเป็นเหตุในการปลดนายก กลับบอกว่านายกทำให้เสียเกียรติภูมิ กลับไปเอาคำว่าอังเคิลมาเล่น จนดูเป็นเรื่องราวใหญ่โต นี่คือความเกลียดความโกรธที่มันบังตา พอมาถึงยุคนี้บอกต้องอุ้มอนุทิน เพราะเป็นนายก นี่คือความเขาเรียกว่าเลวร้ายในการแบ่งแยก โดยที่ไม่ได้มองถึงเนื้อหาสาระเลย นี่คือชนวนที่ทำให้ความขัดแย้งในประเทศมันไม่เคยลดน้อยถอยลงไป เพราะตรรกะแบบนี้ ตรรกะที่มันเพี้ยน ที่มันแสดงเหตุผลเข้าข้างตัวเอง อุ๊งอิ๊งออกไป จึงกลายเป็นเพียงการผสมโรง เพื่อเอาคนของตัวเองเข้ามา สุดท้ายปัญหาชายแดนไม่จบ ตอนนี้ก็รบกันอีกครั้งหนึ่ง คนที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน พี่น้องทหารของเรา แล้วทำไมมันถึงไม่ให้มันจบตั้งแต่รอบที่แล้วล่ะ ทำไมจะต้องมาจบในรอบนี้ เพราะอะไร